ทุกคนเคยรู้จักเหตุการณ์แมตช์ฟุตบอลที่ทีมหนึ่งนะครับจงใจยิงเข้าประตูตัวเองเพื่อชนะการแข่งขันทั้งทัวร์นาเมนต์ไหม อันนี้นะครับคือการแข่งขันในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ของ Caribbean Cup ทัวร์นาเมนต์ตอนที่ Barbados กำลังแข่งขันกับ Grenada อยู่ แต่แล้วนะครับในการแข่งขันนี้อยู่ดีๆ Barbados ก็จงใจยิงเข้าประตูตัวเองเฉยเลย แต่การกระทำนี้ก็ยังมีเหตุผลอยู่นะ เพราะว่าในรอบกลุ่มตอนนั้นนะครับ Grenada กำลังมีคะแนนนำกลุ่มอยู่ หนึ่ง คะแนนทำให้เพื่อที่จะเข้ารอบได้นั้น Barbados ต้องยิงประตูนำให้ได้ สอง ประตู และตอนนั้นเองกำลังนำอยู่ที่ สอง ต่อ หนึ่ง ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผู้จัดได้ตั้งไว้ว่าในรอบกลุ่มนี้ถ้าประตูเสมอกันก็จะมีช่วงต่อเวลา สามสิบ นาที แถมทุกประตูที่ยิงได้ในช่วงต่อเวลานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สอง แต้มด้วยทำให้พอเป็นอย่างนี้แล้ว สิบ นาทีสุดท้ายก่อนที่จะถึงช่วงต่อเวลา Barbados กลับตัดสินใจยิงเข้าประตูตัวเองเพื่อยื้อเวลาไปให้ถึงช่วงต่อเวลาอีก สามสิบ นาที แล้วก็ไปทำแต้มตอนนั้นแทน ยังไงก็ตามนะครับ Grenada เองถ้าแพ้เพียง หนึ่ง แต้มก็จะถือว่าเข้ารอบอยู่ดีเหมือนกันทำให้ สิบ นาทีสุดท้ายนี้แมตช์กลายเป็นเกมประหลาดที่ฝั่ง Grenada พยายามยิงประตูเข้าฝั่งใดไม่ก็ฝั่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือคู่แข่งก็ตามในขณะที่ Barbados พยายามปกป้องประตูทั้งสองฝั่งแทน ซึ่งสุดท้ายนั้น Grenada ก็ยิงไม่เข้าเลย และพอถึงช่วงต่อเวลา Barbados ก็ยิงประตูได้และก็ชนะไปที่คะแนน สี่ ต่อ สอง แทน